กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Meme Sea นะผมวันนี้ผมมีแผนการที่จะทำการเปลี่ยนเผ่านะครับผมและทำเป็นเผ่า V สอง นั่นเองนะครับผมซึ่งเผ่าที่เราจะใช้คือเผ่าปลานะครับเดี๋ยวทำการสุ่มกันก่อนนะครับผมจนกว่าจะได้นะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วป่ะเอ้ยโอเคครับมันจะได้นะครับอันนี้ นี่อ่ะเป็นเผ่าปลาตอนนี้เป็น V หนึ่ง นะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเป็น V สอง กันนะครับ ขั้นแรกนะผมให้เราทำการมาที่เกาะ Snow Island นะครับผมซึ่งจะมี quest อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเจ้าบานาน่านะครับผม quest เขาค่อนข้างที่จะง่ายผมคือกำจัดหนึ่งร้อยตัวนั่นเองนะครับ เจ้าซองก้านะครับซึ่งก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองสำหรับใครที่เวลยังน้อยกว่า monster นะครับผมก็สามารถทำอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นเผ่า dog นะผมเนี่ยครับทำการ skill อยู่ข้างบนนะผมแล้วก็ให้เจ้า dog อยู่ข้างล่างนะผมทำ damage ต่อไปและล่อมอนต่อไปนะครับ เนี่ยครับวิธีนี้ก็จะง่ายขึ้นนะผมตอนนี้ใกล้จะเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ เก้าสิบแปดตัวแล้วผมเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยโอเคได้มาแล้วครับ เนี่ยผมมันจะเด้งเข้าสู่ตัวเรานะครับเจ้าออฟนะผมอันนี้นะครับเราต้องเอาออกจากคางมานะครับ แล้วก็เนี่ยผม มาดูวิธีการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับเดี๋ยวเราถอดอ่าส่วนหลังให้ดูด้วยนะครับผม นี่ นะครับตอนนี้เป็นครีบสีฟ้านะผมมากินเข้าไปครับวิวัฒนาการนะผม ปุ๊บเรียบร้อยครับครีบกลายเป็นสีดำครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าของเราเป็น V สอง นะครับผมแล้วเราจะมี skill เพิ่มเติมนะครับนี่ครับกดตัว T ครับ นี่ จะได้เป็นเหมือนออร่าออกมานะครับซึ่งเจ้า skill นี้ผมก็คือทำการลด damage ที่เราได้รับนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรา damage กับเจ้าบอสนะผมให้บอสตีเรานะครับ อ่ะตีโดนหน่อยตีโดนหน่อย ตีโดนหน่อยโอเคครับ damage ประมาณสามร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดท่าของเขาดูนะครับนี่ครับเหลือเก้าสิบสองครับโอ้โหหายไป เยอะมากครับอันนี้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะแล้วเราก็จะมีภารกิจที่หลงเหลืออยู่นะคือเจ้าโนเคสเนี่ยครับคือหาดาบโยรุกันต่อนะครับผมมีอยู่ยี่สิบหกหัวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะผม มาเจออีกครั้งแล้วนะเพื่อนเอาจริงก็ไม่รู้ผมฟาร์มมันไปกี่ตัวเราก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมฟาร์มมาตอนนี้ระยะเวลาก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับคืออันนี้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบวันนะครับผมจากที่ปล่อย เอ เอฟ เค ไปทั้งคืนนะครับเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนั่งจนตาปือหมดแล้วนะครับไกลตายแล้วผมอีกนิดนึงใช้ประตูตบครับประตูตบอ่ะยังจะสตาร์ทอีก ตีไม่เข้าหรอกนายอ่ะเรียบร้อยครับไม่ drop ป่ะต่อดีกว่าครับ ตัวที่สี่ครับตอนนี้ เมื่อไหร่จะ drop เนี่ยโอ้โห เอาจริงฟาร์มมามาเป็นร้อยตัวได้แล้วมั้งครับเอาจริงอะ <laughs> โอ้โห drop ยากมากครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกหรือเปล่าไม่รู้อ่ะไม่ได้อีกแหละ โอ้โห ไปทำต่อครับ วน loop ขอบินวนรอบเกาะสักรอบนึงแล้วนะครับ เผื่อจะได้เผื่อจะ drop ขอให้เกาะนี้ drop ทีเถอะครับ ฟาร์มมานานแล้วทรมานเหลือเกิน โอ้โหไม่ไหวจริงๆต้องมาใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะครับมา มาสู้กันหน่อยมาเจอกันหน่อยอีกรอบนี้ขอให้ drop ทีเถอะ ใครตายแล้วผมอีกนิดนึง อืมตายไปครับ drop เลยไหมไม่ drop ไอตัวที่เท่าไหร่เราไม่รู้นะครับตอนนี้แต่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นนักดาบใช่ไหมถ้างั้นผมจะใช้ดาบสู้กับเขาด้วยครับ ซึ่งดาบที่ผมใช้ก็คือดาบไมค์ครับ <laughs> ดาบเพชรจากไมค์ครับนะครับ มาเจอหน่อย นักดาบก็ต้องเจอหน่อยอือ เอาสิเนี่ยเข้าไปฟันเลยเนี่ยเอา เอาเจอหน่อย เพราะว่าเขาจริงๆแรงเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตอนแรก skill ห่างๆไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับฟันไปฟันไป เอาจริงดาบไมค์ครับก็เป็นดาบที่ดีนะผมมี skill พุ่งเข้าหาตัวใช้ พี พี น่าจะโอเคนะ โอ้โห skill จะกว้างไปไหนเนี่ยอยากเอามาใช้จริงๆเลย เฮ้ย drop ครับโอ้โห noob friend โอ้โหห้าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าถูกทางแล้วครับ จะ noob friend ก็คืออันที่เราสะพายหลังอยู่เนี่ย <laughs> โอเคแสดงว่าเขาต้องให้เราใช้ดาบสู้กับเขานะครับ มาเดี๋ยวเราจะเอาดาบมาสู้เขาเรื่อยๆครับ skill ไปครับเอาฟักทองมานะตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวครับต้องสแปม ตอนนี้เหลือกี่ตัวเนี่ยขอเช็คก่อนนะครับเหลือสามตัวโอ้โห ตายแล้วจะ drop บ้างไหมเนี่ย มาครับตัวสุดท้ายครับโอ้โห ตอนนี้คือใช้เวลามาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับผมสู้แค่ยี่สิบหกตัวใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนในคลิปนะครับก่อนอันนี้ผมใช้เวลาในการ ฟาร์มไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ตีไปเกือบเกือบสองร้อยสามร้อยตัวนะนะ ไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมากตอนนี้คือแบบสภาพร่างกายผมคือ สุดๆแล้วถ้าอันนี้ไม่ drop คือผมพอแล้ว เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย drop หน่อย drop หน่อย สู้เขาสู้เขา สุดท้ายเนี่ยมันต้อง drop โหจะ skill เอ้ยรอบนี้เขาดูดุเอ้าเด้งกันอีกโอ้โหดีเลือดไม่รี skill ไปครับ skill spam ไป นิดนึงจะตายแล้วเผาไป โอ้โหอีกนิดนึงโอ้โห skill มันยุ่งยากจังวะ เอา ระเบิดหัวไปอีกนิดนึงตายเฮ้ย ใช่ปะ เฮ้ยใช่ครับได้แล้ว Yellow Blade ครับดาบโยรุของเราในที่สุด โอ้โห ในที่สุดนี่ใส่ฮาคิโคตรเท่ โอ้ ไม่เสียดายเวลาที่เสียไปครับห้าถึงหกชั่วโมง โอ้โหว่าเสียเหมือนกันครับสุดท้ายนึกจะไม่ได้อือ skill โคตรเท่ครับก่อนนั้นนี่ผมเห็นเจ้าทะเลเกิดนะครับมาเดี๋ยวเราลองไปสู้กับเจ้าทะเลด้วยดาบใหม่ของเรากันดีกว่านะครับอือได้มาแล้วเซียนนะครับอยากฟันนะครับตอนนี้ นี่ครับมาแล้วครับเอาเรือมาด้วยครับเผื่ออุบัติเหตุ แต่เหมือนจะมีคนดูบอกว่าอ่าเปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าปลาเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้นะครับ ผมก็เอาเรือมาไว้ก่อนนะครับผมอุ๊ยกดผิด <laughs> แหมกดผิดนะครับมาลอง skill ดูโอ้โหโคตรแรงครับ อือหือ combo ไปครับตีไป อืม skill เขากว้างมากครับนี่ฟันรอบครับ ไหนลองโดดลงมาสิเฮ้ยไม่ทุน damage จริงด้วยครับโอ้โหอย่างนี้หวานปากเลยโอ้โห skill ไป อือหือชิวๆครับ skill วนไปเรื่อยๆครับไม่โดน damage แล้วใช้ skill ใช้ท่าได้ด้วยโอ้โหเพลินบอกเลยครับเพลิน ตอนนี้ damage คือขึ้นไปเยอะมากครับเก้าแสนกว่าแล้วโคตร combo ครับนี่โดดฟันด้วยอือ โอ้โหจะล้านนึงครับ นี่โอ้โหตายไปครับโอ้โห drop มีมคิวด้วยครับ ที่เอาไว้เรียกฮาคีนะครับผม นี่เจ้าสิ่งนี้นะแต่ใครที่ยังไม่รู้นะครับอันนี้เอาไว้เรียกฮาคีนะครับผม เป็นไงบ้างของคลิปคลิปนี้ผมกว่าจะได้ดาบเล่มนี้มาผมกับเจ้าดาบโยรุนะครับนี่ครับค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ ยังไงถ้าชอบนะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ
หนึ่ง鹿の子のこのここしたんたん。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 